ไม่มีสัญญาณ
นี่ไงที่ลูกสาวซื้อมาให้เมื่อวานเนี่ยจอแบนไง
อ๋อเป็น เนื่องในวันอะไรเนาะได้ของใหม่ๆเนี่ย
เขา เห็นเนี่ยมันเก่าแล้วไงก็เลยซื้อมาให้เพิ่งแกะเมื่อวานนี่ไงกล่องอยู่ข้างนอกเลย
<laughs> แจ๋วเลย เก็บเมื่อวานเลยนะ
ครับผม เมื่อวานผมเปิดแล้วสัญญาณมันไม่มีผมก็เลย
สัญญาณไม่มีเดี๋ยวดูอันนี้ของยี่ห้อชาร์ป
เออ ชาร์จครับ
ยี่ห้อชาร์ป
ร้อนเปิดพัดลมนะ
แต่ทีวีรุ่นเก่าดูได้
ดูได้ครับ
ทีวีรุ่นเก่าดูได้รุ่นใหม่ดูไม่ได้
ดูไม่ได้เหรอ
ไม่มันต้องดูได้ทั้งหมดหมายถึงว่าลูกค้าเอาทีวีมาใหม่แล้วดูไม่ได้
เออ ผมก็เลยเอาเครื่องเก่ายกขึ้นให้แฟนดูก่อนเมื่อคืนนี้
มาดู เป็นคืออะไร
ถึงไหมพี่ ร้อนเนี่ยผมเปิดพัดลมไม่ได้ร้อนปีนี้มันร้อนสุดๆเนาะ
รีโมททีวีครับผม
รีโมทเลยครับ มีคู่มือมัน
ไม่ต้องใช้ ไหนละไฟไม่เห็นติดเลย ปึ๊บ มาดู โชว์หน้าจอ
อ่า
โชว์หน้าจอ ฟืบ รีโมทของชาร์ปนะเพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่น ให้กดปุ่มตัวนี้นะ
ตัวไหนครับ
เนี่ยข้างล่างของเลข9ได้กดดูไหมได้กดไหม
ไม่ได้กดครับ
กดมาปุ๊บเลื่อนมาเรื่อยๆ
โอ
ให้มาที่
้
HDMI 1 ก่อนไม่แน่ใจว่าเราต่อช่อง HDMI ไหน ลอง 1 ก่อน
อืม เออ
ก็ดูได้แล้ว
ได้แล้วดูดิ
นะฮะเมื่อวานถ้าถ่ายรูปส่งให้ผมดูก็จบแต่เมื่อวาน
เออ ผมถ่ายไม่เป็นผมถ่ายส่งอะไรที่พี่ว่าส่งไปให้ดูอะ add ไลน์
ส่งไลน์ รีโมทกล่องแค่นี้เองแค่นี้แหละครับ
ทีนี้ เราช่องไหนฮะช่องเหมือนเดิมไหม
ช่องก็ไปเปลี่ยนที่รีโมท
อ๋อเปลี่ยนที่รีโมทเก่า
ดาวเทียมเหมือนเดิมครับผมแค่นี้นะครับ
ครับผม โอ้โหมันง่ายจังเนาะ
มันง่ายครับผมมันง่าย
<laughs>
นี่ไง
เออเนี่ยช่องสาม
อันนี้ครับ จบเรียบร้อยตามขบวนการนี่แหละครับมันมีแค่นี้
ครับผม นั่นแหละแค่นี้เองนะเนี่ย
แค่นี้ครับผมไม่มีอะไร
แค่นี้ผมยังไม่มีปัญญาเลยคิดดู <laughs> เวลาเปิด
เนี่ยแหละ แค่นี้
ล็อกถ้าปิดแล้วเปิดเหมือนเดิมอ่ะเปิด
มันจะจำไหมตอบไม่ได้ว่าจำหรือไม่จำถ้าอยากรู้ว่าทีวีจำหรือไม่จำถอดและเสียบดูได้เลย
อ๋อ
ถ้ามันจำมัน
ครับ
ก็จะติดให้เราเลย
เอออย่างเงี้ยโอเคเนี่ย
ครับผม ทีนี้เรามีสิทธิ์ที่จะไปโดนปุ่มต่างๆได้
ใช่ครับ
แล้วก็กดอย่างที่ผมบอก
เออกดปุ่มนั้นเหรอเลือกมา
ก็เลื่อน กดปุ่มตัวเดียวตัวนี้เลื่อนลงมา
มาตัวหนึ่งนี่เนาะช่อง
HDMI 1ครับแล้วก็กดโอเคก็จบกระบวนการ
ครับผม อ๋อ ครับผมเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย ครับผม
<laughs> มันง่ายอย่างนั้นเปิดไว้ก่อนพี่
ง่าย
ทีนี้